สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ มิวนะครับจากช่องมิตซูสายซิ่งนะครับอ่า วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนมารีวิวเจ้าตัว Mitsubishi Triton จี ที เกียร์ Auto คันนี้นะครับ สีขาวคันนี้นะครับ ราคาเจ้าตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นหกพัน บาทนะครับผมสำหรับสีขาวเราจะบวกเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ก็จะเป็น เก้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาทนะครับผมอ่าสำหรับเจ้าคันนี้ เป็นตัว จี ที เกียร์ Auto นะครับ เป็นตัว TRITON Double Cab นะฮะ เครื่อง สองจุดสี่ MIVEC Clean Diesel นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า คันนี้แต่งสไตล์ไหนนะครับ ต้องดูด้านหน้าครับ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยเนาะ อ่า สกู๊ปหน้าครับ สกู๊ปหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นสกู๊ปตัวแบบอ่าสี two-tone นะครับทำสีเดียวกับตัวรถแล้วก็ตัดด้วยดำด้านนะฮะ และก็ขาดไม่ได้เลยจะเป็นโลโก้ Triton Sport ตัวนี้เราเลือกสีดำเงาให้กับลูกค้านะครับ นะต่อมาครับ คันนี้ก็จะมี เซตเดิมครับ ครอบไฟหน้า ครอบไฟตัดหมอก นะฮะ ครอบตัว C เป็นสีดำทั้งหมดเนาะแล้วก็เราได้ wrap สติกเกอร์ตัวโลโก้มิตซูบิชิตัวนี้นะครับ เป็นสีแดงให้ด้วยนะ ด้านล่างครับจะเป็นสเกิร์ตหน้าทรง อาร์ บี เอส แท้นะครับ ตัวนี้เป็นทำเป็นดำเงาทั้งหมดเลยเนาะแล้วก็ตรงหูนะครับ ก็จะทำเป็นดำเงาให้ด้วยเหมือนกัน มาพร้อมกับไฟ Daytime ให้ด้วยนะครับผม ต่อมาด้านข้างครับ คันนี้ก็จะติดเป็นซุ้มล้อ อาร์ บี เอส ดำเงานะครับ พร้อมหมุด หก นิ้วนะครับ และตามด้วยล้อลายดอกไม้ ขนาดขอบ สิบแปด นะครับ พร้อมด้วยยาง Monster เอ ที สาม อ่ะสายออฟโรดเลยอย่างนี้ มา ต่อมาด้านข้างครับก็จะเป็นตัวคิ้วกันศาสตร์นะครับ และราวหลังคาและก็จะเป็นตัว เบ้ารองมือเปิด ตัวนี้ก็เป็นดำเงานะครับ เราเลือกเซตให้เข้ากับตัวมือเปิดเนาะเป็นดำเงาเหมือนกัน สติกเกอร์ด้านข้างนะครับ ลายกราฟิก ลายโคลนนิดหน่อยตัดด้วยเส้นกราฟิกดำแดงและตัวอักษร Athlete หรือตัวอักษรตัวนี้นะครับ เราสามารถ mix ได้นะครับ จะลูกค้าอยากได้เป็นตัวอักษรอะไรก็สามารถแจ้งเราได้นะฮะส่วนสติกเกอร์เนี่ยเรามีลายให้เลือกมากกว่า ยี่สิบ ลายเลยครับ เยอะแยะมากมาย มีให้ดูกันจนตาลายเลยทีเดียว อ่ะ มาครับต่อมาด้านหลังครับคันนี้จะติดตั้งเป็นตัว sport bar นะครับตัวนี้ปกติเราจะเห็นแต่สีดำเนาะคันนี้เราจัดเป็นสีขาวให้เข้ากับตัวรถให้ กับลูกค้านะครับพร้อมแถบดำแดงเหมือนเดิมนะ สีขาวดูรวมๆ สวยเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะ ส่วนสติ๊กเกอร์สี่คูณสี่ diff lock ตัวนี้ คันนี้ไม่ใช่ขับสี่ครับแต่นะเราติดให้ได้เหมือนกันอ่า ครอบไฟท้ายครับตัวนี้ก็เป็นเซ็ตดำเงานะฮะพร้อมโลโก้ไททัน นี่มาด้านหลัง มีสติ๊กเกอร์ Mitsubishi เพิ่มเข้าไปให้ด้วยแล้วก็โลโก้ Mitsubishi สีแดงตัวนี้ครับเราทำการ wrap สติ๊กเกอร์ให้กับลูกค้านะครับดูโดดเด่นเห็นมาแต่ไกลเลยว่าต้องเป็นมิตซูแน่นอนมา ฝั่งนี้ครับก็จะเป็น step เดียวกับฝั่งนู้นเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นตัวครอบฝาถังน้ำมันนะครับเป็นสีดำเงาเนาะตัวนี้จัดให้เข้าเซ็ตเป็นดำเงาทั้งหมดนะครับคันนี้ไฟหน้าไฟท้ายตัดหมอกสเกิร์ตหน้าซุ้มล้อ เบ้ารองอะไรทุกอย่าง ดำเงาทั้งหมดนะครับ มา เดี๋ยวเรา พาไปดู ภายในแต่ก่อนไปดูภายในนี่ตัวนี้ก่อน นี่ครับปั๊บ เปิดฝาท้ายมีโช้คมาให้ด้วยนะครับ เปิดแล้วปล่อยได้เลยไม่ล้มตึงแน่นอนตัวนี้ นี่ปิดขึ้นก็ ไม่หนักครับ สบายๆภายในคันนี้นะครับก็จะเป็นตัว ไททันตัว จี ที เนอะก็สเต็ปเดิม เป็นระบบ Push Start ให้แล้วมีระบบ Multi Function ให้มี Cruise Control ให้ หน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วพร้อมระบบ Touch Screen เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้มี Wireless Charger มาให้ด้วยนะครับนี่ Wireless Charger นะครับเบาะเป็นเบาะหนังนะครับผมเป็นเบาะหนังทั้งสี่ ทั้งคน นั่งและคน ขับเลยนี่นะครับภายในอันนี้ เบาะหนังสีดำเนาะ ไม่ได้เอาออก อ่า เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับคันนี้ Mitsubishi TRITON Double Cab พร้อมกับแต่งทรงออฟโรดสไตล์ sport bar สีเดียวกับตัวรถ โดยรวมแล้วก็สวยนะครับ อ่ารถสีขาว sport bar สีขาวล้อแม็กลายดอกไม้ยอดฮิต นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับไปชมรีวิวความสวยงามรอบๆคันกันอีกทีหนึ่งส่วนก่อนจบคลิปนี้นะครับผมขออนุญาตฝากช่องมิตซูสายซิ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กับผมด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืม ใครนะครับที่สนใจอยากออกรถ Mitsubishi นะครับจะเป็นรุ่น Mitsubishi Triton Pajero Xpander Mirage Attrage สี่ประตูสูงสี่ประตูเตี้ยนะครับแคปเขิบอะไรสามารถทักเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นกันได้เลยเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับส่วนใครใจร้อนนะครับก็กริ้งกลางมาสอบถามได้เลยครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เก้า สี่ หก หก สี่ หก ครับผม โทรเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นไม่ซื้อไม่เป็นไรครับ คุยกันได้สอบถามปัญหาอะไรได้ มีทางออกให้สำหรับทุกคนนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราก็ไปดูรีวิว รอบๆคันกันนะครับสำหรับคันนี้ ไปส่งที่จังหวัดอุดรนะครับ อุดรธานีนี่ตอนนี้ผมอยู่นอกสถานที่ นะฮะไปเราไปดูรีวิวรอบๆคันกันดีกว่า สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนเอ๊ะลาไปก่อนอ่ะถูกแล้วอ่ะขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ